วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนกรองอากาศ ของนี่ค่ะ วีโก้ นะคะฝุ่น สภาพ นะคะดูไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะคะ อันดับแรกก็เนี่ยถ้ามีเศษใบไม้อะไรทำความสะอาดก่อนนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน พอเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เราสั่งมา นี่นะคะ เห็นไหมขาว อันนี้เป็นตัวเก่า นะคะตัวเก่า อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะ วิธีการนะคะกดตัวนี้ออกใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ กิ๊บจะมีอยู่3ตัวนะคะมีตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเปลี่ยน กรองอากาศนะคะของ Toyota Vigo นี่ค่ะตัวเก่าทิ้งเลยค่ะไม่ต้องเสียดาย ราคาไม่ได้แพงนะคะนี่ เปลี่ยนเลยค่ะฝุ่น ไม่ต้องใช้นะคะเปลืองน้ำมัน